และเวลาที่เราทำอะไร ช่วยเหลือผู้อื่นท่านผู้ชมจะรู้สึกไหมครับว่า มันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปขอความช่วยเหลือจากใคร เราจะรู้สึกเราทุกข์ใจ ผมคิดว่าทุกคนเป็นแบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีความสุขที่การเป็นผู้ให้ เราก็ต้องบอกตัวเองเสมอว่า เราจะต้องช่วยเหลือผู้คนนะ ยิ่งเราช่วยเหลือผู้คนได้มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้ เรานั้นยิ่งมีความสุขมากยิ่งขึ้นไปอีก คนเราถ้ามีความสุข มันจะต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนครับ มันต่างกันกับคนที่มีความทุกข์นะครับ คนที่มีความทุกข์เนี่ยยากครับที่สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ อะไรที่เป็นการทำความดี ขอให้พวกเราอย่าปฏิเสธ จงทำไปเลยทำแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากอยากบอกแนะนำพวกเรานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ใต้ต้นยางนานะครับ ริมบ่อน้ำนะครับ ด้านหลังของผมก็เป็นแปลงหญ้านะครับตอนนี้ก็ เริ่มที่จะเอาต้นตะไคร้มาปลูกนะครับเพื่อที่จะให้ต้นตะไคร้มันคุมดินเจริญเติบโตแทนหญ้านะครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตของคนที่ทำเกษตรทำโคกหนองนา อะไรที่คิดว่ามันคือโอกาส มันคืออนาคต ก็ลงมือทำ ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ให้กำลังใจไปถึงพี่น้อง ชาวเกษตรกรชาวโคกหนองนา วันนี้พวกเรายังต้องต่อสู้ ยังต้องดิ้นรน ยังต้องกระเสือกกระสนเพื่อให้วิถีชีวิตของพวกเราดีขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชม อยากที่จะให้ผมช่วยให้แนวคิด ช่วยให้มุมมองนะครับ สิ่งที่คุณหมอยึดถือและปฏิบัติมา ในการสร้างชีวิต มีอะไรที่คุณหมออยากที่จะถ่ายทอดนะครับ วันนี้นะครับ ผมคิดว่าพวกเราจะต้องมีหลักยึดให้กับตัวเราเอง สิ่งหนึ่งที่ผมยึดถือมาตลอดนะครับ ผมถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ คุณแม่ผมแล้วนะครับ สิ่งที่คุณแม่ปลูกฝังผมมาตลอดก็คือการเป็นคนที่เป็นผู้ให้นะครับ จงพยายามที่จะ ช่วยเหลือแบ่งปัน มากกว่าการที่จะเป็นคนที่ คอยรับโอกาส หรือการที่เราจะขอคนอื่น เรื่องของการให้ ผมเชื่อว่าหลายๆคน ก็อาจจะ มีคำถาม อาจจะมีข้อโต้แย้งว่า มันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร วันนี้ผมอยากที่จะให้พวกเรา ลองกลับมาถามตัวเอง ในแต่ละวัน พวกเราได้ให้อะไรกับใครลงไปบ้าง ให้แบบโดยที่ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ส่วนใหญ่ ผมจะเห็นผู้คนบ่นคุยกันหรือเขียน น้อยเนื้อต่ำใจมาในเฟซนะครับ บอกว่า ต่อไปจะไม่ช่วยเหลือใครแล้ว พอเวลาที่ ใครไม่มีก็มาขอความช่วยเหลือเราแต่เวลาเราเดือดร้อนไปขอความช่วยเหลือไม่มีใครช่วยเราเลย นี่คือสิ่งที่ผมเห็นหลายๆคนเขียนมาใน Facebook เยอะแยะนะครับน้อยเนื้อต่ำใจ และก็มีหลายๆคนนะครับที่มาคุยกับผมบอกว่า ต่อไปจะไม่ช่วยใครละ จะเอาชีวิตตัวเองให้รอด ผมต้องคอยเตือนสติ คนที่คุยกับผมนะครับ ผมบอกว่า อย่าคิดแบบนั้น เราไม่ต้องสนใจหรอกว่าเวลาที่เราช่วยเขาไปแล้วเขาจะช่วยเราหรือไม่ช่วยเรากลับมา เพราะการที่เราช่วยเขานั่นคือ สิ่งที่เราดีใจ ที่เราได้ช่วยเหลือผู้คน เราอย่าไปหวังสิ่งตอบแทนว่าเขาจะต้องตอบบุญแทนคุณเรากลับมาอย่าไปคิดแบบนั้น ถ้าเราคิดแบบนั้นเราจะไม่สบายใจ ต่อไปเราก็ไม่ต้องช่วยเหลือใครก็ได้ถ้าเราไปหวังสิ่งตอบแทนผมก็จะบอกแบบนี้นะครับแล้วเขาบอกว่าแล้วเราจะได้อะไรล่ะ ผมก็บอกว่าการที่เราช่วยเหลือผู้คน เราช่วยออกไปโดยที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะได้อะไรกลับมาไหม แล้วถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือเราเพิ่มขึ้นอีกล่ะ เราคิดว่าเรายังจะช่วยอยู่ไหม ถ้าเป็นผม ผมก็ยังช่วยอยู่ แล้วผมจะสามารถช่วยผู้คนเหล่านั้นเพิ่มขึ้นได้อย่างไร มันก็อยู่ที่ตัวผมต้องทำงานมากขึ้น ผมต้องทำงานมากขึ้นเพื่อให้ผมมีเงินมากขึ้นเพื่อให้ผมมี สิ่งของที่พอที่จะช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้น แต่ถ้าผมทำเท่าเดิม ใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ผมก็คงจะสามารถช่วยได้บ้าง บางคน แต่การที่พวกเรารู้ว่าเราต้องช่วยเหลือคน มันถึงทำให้ผมถึงหยุดไม่ได้ที่จะทำงานนู้นงานนี้พัฒนาตรงนู้นพัฒนาตรงนี้ ถ้าเราไม่ได้คิดที่จะช่วยใครเลย มันก็ขาดแรงบันดาลใจที่เราไม่รู้ว่าเราจะทำทำไม เหมือนกับคนที่เขาจะบริจาคสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามันเป็นงบที่สูง ถ้าไม่ตั้งใจทำงานจริงๆจะได้เงินหรือไม่ หลายคนก็อาจจะบอกว่าบริจาคไปแล้วได้อะไร ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับ ตัวผมเองได้มีโอกาสที่จะบริจาค ให้กับบุคคลสำคัญ ให้กับสถานที่สำคัญ ให้กับหน่วยงานหลายๆหน่วยงาน หลายๆคนได้มีโอกาสไปแวะเวียนใช้บริการกราบไหว้บูชา แต่หารู้ไหมว่าหลายๆสถานที่คือสิ่งที่ผมได้บริจาคและสร้างให้กับหลายๆองค์กร ซึ่งผู้คนในประเทศไทยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือสิ่งที่ผมได้บริจาคไป แต่คนที่รู้ดีที่สุดคือใครครับ คือตัวเรา คือหน่วยงานที่มาขอความช่วยเหลือจากผม เพราะฉะนั้นนี่คือความภาคภูมิใจที่ผมได้ทำให้กับแผ่นดินให้กับสังคม เวลาที่ผมเห็นผู้คนได้ไปใช้ประโยชน์ แล้วเกิดความยิ้มแย้มแจ่มใส ได้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจทำให้จิตใจผู้คนสบายขึ้น ผมก็รู้สึกว่าผมก็มีความสุขนะครับ เพราะในวันที่ผมช่วยบริจาคไป ผมไม่รู้หรอกครับว่าวันนั้นผมจะหาเงินบริจาคมาได้จากตรงไหน เพราะมันไม่ใช่ราคาน้อยนิด แต่ด้วยความที่ใจของผม เมื่อผมมีโอกาสที่มีใครมาขอความช่วยเหลือผม และผมก็ไม่ได้อิดออดที่จะช่วย ผมก็พยายามที่จะสร้างงานสร้างเงิน ก็ทำให้ผมสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายที่ได้ช่วยเหลือกับหลายๆองค์กรไปนะครับ ก็มีคนหลายๆคนมาพูดกับผมมาถามผม มานั่งคุยกันนะครับ บอกว่าสิ่งที่คุณหมอช่วยบริจาคไป แล้ววันนี้มันช่วยอะไรคุณหมอบ้าง ผมก็ตอบหลายๆคนกลับไปนะครับ ผมบอกว่ามันช่วยทำให้ผมสบายใจ ถึงแม้ผู้คนจะไม่รู้ว่าผมได้ทำความดีอะไรลงไป แต่อย่างน้อยๆ ผมเห็นผู้คนมีความสุขเวลาที่เขาไปใช้บริการ อย่างน้อยๆ ผมเห็นสิ่งที่ผมได้ช่วยเหลือ กับทำให้วิถีชีวิตใครหลายๆคน มีอนาคต ผมรู้สึกผมมีความสุขในใจผม ต่อให้ไม่มีใครเห็น ผมต้องเป็นคนที่ปิดทองหลังพระ ผมก็จะทำแบบนี้ต่อไป นี่คือสิ่งที่ผมยึดมาตลอดนะครับ และเวลาที่เราทำอะไร ช่วยเหลือผู้อื่นท่านผู้ชมจะรู้สึกไหมครับว่า มันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปขอความช่วยเหลือจากใคร เราจะรู้สึกเราทุกข์ใจ ผมคิดว่าทุกคนเป็นแบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีความสุขที่การเป็นผู้ให้ เราก็ต้องบอกตัวเองเสมอว่า เราจะต้องช่วยเหลือผู้คนนะ ยิ่งเราช่วยเหลือผู้คนได้มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้ เรานั้นยิ่งมีความสุขมากยิ่งขึ้นไปอีก คนเราถ้ามีความสุข มันจะต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนครับ มันต่างกันกับคนที่มีความทุกข์นะครับ คนที่มีความทุกข์เนี่ยยากครับที่สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ อะไรที่เป็นการทำความดี ขอให้พวกเราอย่าปฏิเสธ จงทำไปเลยทำแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากอยากบอกแนะนำพวกเรานะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ พวกเราได้เอาไปปรับใช้ได้ไปทบทวนตัวเองนะครับ เพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะได้สร้างอนาคตตัวเองที่สดใสนะครับ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ